การถวายเทียนเข้าพรรษาเทียนเป็นแสงสว่างทำลายความมืดการถวายเทียนเข้า,า,าพรรษา,านี้บรรดาธรรมพุทธบริสัทธ์นั้อานิสงส์ในการถวายเทียนท่านทั้งหลายในชาติต่อไปจะไม่มีความมืดทำให้ความมืดในใจของท่านคือปัญญาไม่ดีที่จะไม่มี จะคิดอะไรก็ตามจะมีความแสงสว่างคิดออกอยู่เสมอคิดได้ตามความประสงค์นี่อย่างหนึ่งให้ประการหนึ่งการถว้ลถวายเทียนเข้าพรรษาหรือว่ถาวถาวถายกระแสไฟในพระศาสนาเหมือนกันอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเทวดาก็มีสมีกายสว่างมากต่อไปถ้าบรรลุมรรคผล จะเป็นบุคคลผู้เลิศในทิพยุยยานอย่างพระอ,อนุรุตอย่างพระอ,อนุรุตนี่ถวายเทียงเข้ามัาสาตลอดมาถวายพระที่ผมไฟชอบวัดไหนมืดชอบสว่างสายตะเกียงบ้าง,างน้ำมันบ้างให้มีแสงสว่างต่อมาในชาติทัวสท้ายเมื่อเป็นพระอรหันตวิชาสามท่านสามารถมีทิพยุยยานสว่างกว่าพระอรหันต์ทั้งหมด แม้แต่ทหานไปสันธิ่ทายายก็จะสู้ไม่ได้ <c oughs> นี่เป็นการหนึ่งถ้าท่านนั้นไหลายไปเกิดปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็จะมีรัศมีกายสว่างมากเพราะเทวดานางฟ้าและพรหมเขาถือรัศมีกายเปน็นสาคัญเขาไม่ถือเครื่องแต่งกายเปน็นสาคัญองค์ไหน้ามีรัศมีกายสว่างมากองนั้นมีบญมาก ตัวอย่างในเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพาเจ้า,จ,าจะมีพระชนอยู่เวลานั้นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูคือพระมาหากรสออกจากนิโรธาสมาบัติก็เป็นเวลาพอดีที่พระอินทร์ในบันก่อนวันนั้นพระอินทร์ท่านพาเทวดานางฟ้าทั้งหมดเดาดึดงไปเที่ยวสวนนันทวัน บังเอิญไปพบเทวดาสี่องค์ที่เกิดใหม่พระอินไม่ทราบมีแสงสว่างมากกว่าพระอินทพระอินก็ถามปัญจสิกาเทพบุตรว่านั่นใครปัญจสิกาเทพบุตรก็บอกว่าเป็นเทวดาที่เกิดใหม่เมื่อวานนี้มีแสงสว่างมากพระอินทก็หนักใจเลยกลับวิมานไม่เที่ยวแล้วปวดหัว เพราะเป็นเจ้านายเขาจะมีแสนหว่างไม่เท่าเขาต่อมาเมื่อวันลงขึ้นพระมหากระสบออกจากนิโรธาสมาบัติตามธรรมดาพระจะออกจากนิโรธาสมาบัติจะต้องโปรดคนจนเขาไม่โปรดคนรวยถ้าบุคคลผู้ใดทําบุญแต่ผู้เดียวในวันนั้นถ้าจนอยู่ในวันนั้นจะเป็นมหาเศรษฐีทันทีถ้าเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วก็จะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ ดันั้นเมื่อหากระสบออกจากนิโรธสมาบัติบันดาน,นางฟ้าทั้งหลายก็พากันเหมาะมามาเป็นฝูงจะมาถ่าบาทก็หากระสบบถ้าหากระสบก็บอกว่าพวกเธอเป็นนางฟ้ามีความร่ำรวยแล้วมีความสุขจงหลีกไปฉันไม่สงเคราะห์คนรวยฉันจะสงะเคราะห์เฉพาะคนจนนางฟ้าก็ต้องกลับ กลับไปก็เห็นว่อินจัดแจงตัวพอดีตั้งใจจะมาใส่บาตรพระมหาก็ศกนางฟ้าก็กราบทูลว่าเทวร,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 ราชอย่าไปเลยหม่อมฉันไปมาแล้วพระมหาก็ศบขับเพราคนรวยไม่ทมให้ทำบุญจะให้ทำบุญเฉพาะคนจนพระอินก็บอกว่าถ้าไปอย่างเธอก็ใส่บาตรไม่ได้ถ้าไปอย่างฉันเนี่ยใส่บาตรได้ จะกนั้นพระองค์จึงนิมิตกระท่อมเล็กๆขึ้นชานเมืองแล้วสองคนตายายคือว่าทั้งสามีปัญญาปัญญาทันด้วยก็แปลงเป็นคนแก่ปัญญาท่านก็นั่งทํากับข้าวอยู่ในครัวพระอินทร์ก็เป็นคนแก่นั่งดึง,ด,งดึงต้นหญ้าอยู่ชายบ้านพอดีกระหมหากระส่งก็มีความนิมิตว่าร่างกายอดข้าวมาทั้งสิบห้าวัน เวลานี้มันต้องการอาหารเราจะมีใครสงเคราะห์เราบ้างถ้าราจะไปวินาตกา็อมองเห็นภาพคนแก่สองคนน่าสงสารแก่มากท่านยายก็แก่มากท่านตาก็แก่มากท่านยายทำกับข้าวในครัวท่านตาถอนต้นหญ้าอยู่ข้างบ้านคิดว่าสองคนตายายนี่คนในการสงเคราะห์ ท่านลืมใช้ชีพคุยานไปอย่าลืมว่าพระอรหันต์นี่ไม่ใช้ใช้ชีพคุยานตลอดวันนะเขาจะใช้เฉพาะเวลาที่จําเป็นถ <c oughs> ึงแม้การเวลาจะล่วงเลยมาแล้วสักกี่ปีกี่เดือนกี่วันก็นตามถ้าเขาต้องการจะรู้เขารู้ได้ทันทีว่าคนนั่งคุยกันกี่คนบินทาพระกี่คนนั้นเสิริญพระกี่คนอยากจะใส่บาตรเท่าไรอยากจะฆ่าสัตว์เท่ทาไรเขาต้องการจะรู้่ยรู้ได้ทันที เวลาจะเลยมแล้วก็ตามใครพูดว่ายัางไงบ้างเขาจะรู้หมดฉะนั้นพระมหากรสก็สกลืมใช่ที่ปุยายคือว่าไม่ใช่ลืมไม่ใช่หน้าที่พระอรหันต์ที่ต้องใช้ตลอดวันพระอรหันต์มีการระวังตัวอยู่เสมอ <c oughs> คือไม่ปล่อยให้จิตพลาดจากชายสมาบัติมีการทรงตัวให้ฌานสมาบัติเ <c oughs> มืม <c oughs> ม่อเห็นคนแก่สองคนหน้าสงสัยก็สองคนตายยายแรงตัวลงมาแล้ว ถ้ามหากระสบเห็นเครื่งแจกข้าววนรณสงสารลูกหลานก็ไม่มีลำบากเหลือเกินก็เหาะมานาอากาศพอถ,ถึงเวลาใกล้คนจะเห็นก็ต้องลงคนเห็นไม่ได้เดินมาเฉียดบ้านท่านตาก็บอกว่าเขาคุณนยากเขารับเขาได้มนุย์หยุดก่อนแต่เขารับผมสองคนตายยายจนมากอยากจะทำบุญกับพระก็ไม่มีโอกาสจะได้พบพระนานๆจะพบพระแต่ครั้งหนึ่ง บางครั้งพบพระก็ไม่มีของทําบุญบางทีมีของจะทําบุญก็ไม่พบพระเวลานั้นหาพระยากวันนี้กับผมมีอาหารเช้ายังไม่ได้กินได้โปรดรอดรอ,รอก่อนจะีเขารับถ้ามหารกระสดก็หยุดท่านตายก็ร้องถามท่านยายว่าย้ายอาหารในครัวเสร็จแล้วหรือยังยายก็ตอบว่าเสร็จแล้ว ถ้าอย่างนั้นนำมาใส่บา,พาดพระท่านเธอะก็แกไม่ได้แกงไม่ได้ห่วงจะนนิเดวเองอ่ะเห็นไหมเล่ะของทิพย์นี็นพอทาท่าเป็นแบบนั้นหลอกก็หาศพอย่าลืมนะพระอรหนก็ถูกหลอกได้เหมือนกันนะเป็นอน,นวัชยใหญ่ก็นาอาหารมาต้องหงาศพมันก็ไม่ได้สนใจพอใส่บาดลงไปในบาดเป็นอาหารเป็นทิพย์ก็เตะจมูกทันที คือพระหากระสบใน่ท่านอยู่ป่าท่านฉันอาหารจะเทวดาจนชินเพราะกลิ่นกระทบก,ก็รู้สึกทันทีว่าน,นี่ของทิพย์จึงใช้ทิพยานดูว่าอ้าวตายจริงนี่มันไม่ใช่ตาแก่ในท้าวโกศสกเทวราชก็อินทหารกระสบก็ถามว่าท้าวโกศท,ท่านร่ำรวยเป็นเทวราชเป็นเทวราชาแล้วทำไมมาแกล้งคนจน มาแย่งคนจนพระออกจากนีโเราทสมาบัติเขาจะสงเคราะห์คนจนพี่ก,ก็บอกว่าผมก็จนเหมือนกันครับท่านถามว่าท่านมีเวทยันตริมานสูงต้องพันชั้นมีนางฟ้าประจมิมานตั้งแสนองค์แล้วมีบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลทำไมจะเรียกว่าจนท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ผมไปสวนนันทวันไปเจอเทพบุตรซึ่เป็นบริวารของผมสี่อง มีรักมีกายสว่างกับผมไม่เพื่อผมเป็นนายเขาไม่แสนสว่างจะกายสู้เขาไม่ได้มันก็ใช้ไม่ได้ต้องหาบุญบาร,รมีเพิ่มล้าก็ะสอบไปทำไงบอกทีหลังจะทําอย่างนี้นะเอาไปแล้วเห็นไหมไม่เป็นไรไปเขากินเข้าไปแล้วบอกทีหลังจะก,กินอีกนะเขาล่อทั้งหมดแล้วเห็นไหมเออท่านพระอินทร์ท่านอะไ ยอมแลบ้บอกที่หลังไม่ทันนะครับพอแล้วแต่ถ้าว่าบาังเอิญมีเทวดาวไหนสว่างกับผมผมก็เอาใหม่คราวนี้เลิกกันพระอินทร์ทก็เลยเหาะขไปบรยากาศร้องเสียงกล้องทั้งกาวสุทินังปตเตมทานังอโหทานังประมะทานังอมเมห์อมหากัสปานะอัศวะกยาวังโหตุที่ญายโยมว่ากันเนี่ เสียงนี้กล้องของพระนสิสสมหาวิหารทราพเจากกรังเทศอยู่มีพระถามว่าเสียงอะไรพระเจ้าข้าท่านพ้าวพิจาบอก,กว,ว่ากระสบลูกชายะถาคตเสียท่าไปอินราแล้วเอาเสแล้วทเที่ยวหนึ่งโดนมาไหลเที่ยวเต็มทีพระหากระสบนี่แต่ความยิงท่านก็ท่านไปจานทุดดงชนะขยันินทาเนี่ยเล่าสู่กันฟังได้ ก็เป็นอนุบาการถวายเทียนข้าบรรสายก็ดีจะถ้าเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรจะมีแสงสว่างมาก